สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เข้าครัวกับพี่น้อยตามเคยนะคะวันนี้พี่น้อยจะพาทุกคนทำเกี๊ยวหมูนะคะเกี๊ยวหมูสูตรนี้ทำง่ายอร่อยโดนใจทุกคนนะคะก่อนที่เราจะทำการรับชมนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เรามาดูอัตราส่วนผสมกันเลยค่ะอัตราส่วนผสมพี่น้อยได้เตรียมไว้เรียบร้อยทุกคนสามารถไปดูได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เราก็เทหมูนะคะใส่ลงไปในถ้วยนะคะ หมูบดของเรานะคะ ตามด้วยรากผักชี นะคะ ใส่เครื่องปรุงกันนะคะปรุงรสตามชอบเลยนะคะตามด้วยกระเทียมสับนะคะทุกคน กระเทียมสับตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยป่น น้ำตาลทรายค่ะ คลุกเคล้านะคะแล้วก็ใส่แป้งมันนะคะ ใส่แป้งมันฮ่องกงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ไป1ฟองนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ค่อยๆตะล่อมเบาๆนะคะ ให้ทุกอย่างนะคะเข้ากันดีนะคะ ค่อยๆตะล่อมผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีหลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันงานะคะ จะได้หอมๆหมูเด้งๆนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะก็ นำมาใส่โถปั่นนะคะ ที่เราเอามาปั่นเพราะว่าอาจจะทำให้หมูของเรานะคะเด้งนุ่มอร่อยนะคะแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ มันละเอียดเข้ากันดีนะคะ เมื่อเรา ปั่นหมูนะคะ ละเอียดได้ที่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะก็จะได้หมูแบบนี้เลยนะคะเนื้อเนียนเด้งๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ ซีลเอาเข้าตู้เย็นนะคะแช่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะทุกคนเมื่อเราแช่ 2-3 ชั่วโมงเสร็จแล้วนะคะเราก็นำ มาห่อกับแผ่นเกี๊ยวของเรานะคะวันนี้พี่น้อยใช้ห่อเกี๊ยว1ห่อนะคะประมาณ50ชิ้นนะทุกคน เราก็ทำการห่อเกี๊ยวของเราไปเรื่อยๆนะคะทุกคนสามารถห่อได้ตามชอบเลยนะคะ ห่อแบบอันนี้พี่น้อยห่อแบบ สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบทรงสามเหลี่ยมนะคะแล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะคะว่าจะ ทำแบบไหนนะคะวันนี้พี่น้อยก็ทำ2แบบมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ตอนที่เราห่อแผ่นเกี๊ยวนะทุกคนก็ต้องเตรียมน้ำไว้ด้วยนะคะเพราะว่า เราจะเปะน้ำนะคะขอบแผ่นเกี๊ยวเพื่อให้ มันติดดีนะคะเวลาเรานำแผ่นเกี๊ยวของเราไปต้มนะคะแผ่นเกี๊ยวของเราจะได้ไม่แตกนะคะน้ำมันจะได้ไม่เข้าไปใน หมูของเรานะคะ พี่น้อยก็จะห่อจนกว่าจะหมดนะคะหมูที่ผสม ไว้นะคะ ห่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่ทำขายก็สามารถห่อไว้ ได้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะง่าย ในการ ทำขายนะคะหยิบมาต้มได้เลยนะคะสะดวกสบายเวลาเราทำขายนะคะแต่วันนี้พี่น้อยทำกินเองนะคะก็ค่อยๆห่อไปเรื่อยๆนะคะห่อไปจนหมดแผ่นเกี๊ยวของเรา สูตรนี้นะคะทุกคนสามารถ ไปลองทำกินดูนะคะทำแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่น้อยด้วยนะคะ ทำกินเองก็ได้อิ่มอร่อยทั้งครอบครัวนะคะได้จำนวนเยอะด้วยนะคะ หรือใครจะเอาไปทำขายก็ได้นะคะ พี่น้อยก็จะใส่น้ำ เตะข้างๆแผ่นเกี๊ยวนะคะเพื่อให้แผ่นเกี๊ยวของเรานะคะติดกันดี พี่น้อยก็จะเรียงห่างระยะกันประมาณนี้นะคะ ห่อไปเรื่อยๆจนหมดนะคะจนหมดหมูที่เรา ทำไส้มันไว้นะคะวันนี้พี่น้อยใช้หมู500กรัมด้วยกันนะคะประมาณครึ่งกิโลนะทุกคน ถ้าใครชอบทำให้พี่น้อย ทำคลิปวิดีโอแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ มีอะไรดีๆพี่น้อยจะมาทำให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทำแล้วอร่อยไม่อร่อยยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่น้อยด้วยนะคะจะได้ ปรับปรุงไปด้วยกันเนาะ วันนี้50แผ่นด้วยกันนะคะ ทำการห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะหมูเน้นๆนะคะทำกินเองเราก็จะใส่หมูได้ตาม ชอบเลยนะคะใส่หมูเยอะๆนะคะจะได้เต็มปากเต็มคำนะคะเมื่อเราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำการต้มนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะทุกคนแล้วหลังจากนั้นนะคะก็นำแผ่นเกี๊ยวของเรานะคะลงไปต้ม ต้มประมาณ 1-2 นาทีนะคะให้แผ่นเกี๊ยวของเราสุกนะคะ วิธีสังเกตนะคะเกี๊ยวของเรานะคะเวลาสุกนะคะ แผ่นเกี๊ยวของเรานะคะจะลอยออกมานะคะแล้วแผ่นเกี๊ยวก็จะใสนะคะสังเกตดูง่ายๆนะคะ เมื่อแผ่นเกี๊ยวสุกนะคะลอยขึ้นมานะคะแผ่นเกี๊ยวของเราใสนะคะก็ตักใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำนะคะ ตักใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำนะคะเอามาเทใส่จานนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทาด้วย กระเทียมเจียวกับน้ำมันนะคะเพื่อไม่ให้แผ่นเกี๊ยวของเราติดกันนะคะคลุกเคล้าเบาๆนะคะเพื่อไม่ให้แผ่นเกี๊ยวของเรานะคะ แตกขาดนะคะ เราก็ทำการต้มไปเรื่อยๆนะคะจนแผ่นเกี๊ยวของเราหมดนะทุกคน อันนี้พี่น้อยก็จะต้มแผ่นสี แผ่น สามเหลี่ยมนะคะ พอน้ำเดือดนะคะแผ่นเกี๊ยวของเราก็จะเด้งลอยออกมาแผ่นเกี๊ยวก็จะใสนุ่มๆเด้งๆประมาณนี้เลยนะทุกคน พลิกซ้ายพลิกขวานะคะ ใช้เวลาในการต้มนะคะประมาณ 1-2 นาทีสุก เกี๊ยวของเราก็จะลอยออกมานะคะ น้ำเดือดเกี๊ยวของเราสุกลอยมาหมดแล้วนะคะเราก็ตักใส่ตะแกรงเหมือนเดิมนะคะ เทใส่จานเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ราดด้วยกระเทียมเจียวนะคะ ราดด้วยกระเทียมเจียวเสร็จแล้วนะคะเราก็จัดใส่จานนะคะพร้อมเสิร์ฟเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสีสันน่ารับประทานมากนะคะหมูนุ่มเด้งหอมอร่อยนะคะกระเทียมเจียวก็ใส่ตามชอบเลยแล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยนะคะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะวันนี้พี่น้อยก็ทำ2แบบมาให้ดูด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนและก็กดเป็นกำลังใจให้พี่น้อยด้วยนะคะแล้วก็ ไปทำกินดูนะคะ เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่น้อยด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ เมนูง่ายๆนะคะทำกินเองก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ พี่น้อยจะลงไลน์แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ทิ้งท้ายด้วยเช็คให้ดูนะคะ หมูนุ่มเด้งๆนะคะ ทุกคนเห็นไหม นุ่มเด้งน่ารับประทานมากๆนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ